คุณอยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าทำไมความสัมพันธ์ถึงไม่ประสบความสำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่า ห้าเรื่องที่ไม่ควรพูดในความสัมพันธ์ คืออะไรคะ ไม่ว่าคุณจะเดทอยู่หรือว่าในความสัมพันธ์ที่คุณไปลึกซึ้งแล้ว สิ่งที่น่ากลัวเวลาที่คุณพูดสิ่งเหล่านี้คุณจะต้องมีวิธีในการพูด แต่จริงๆแล้วขณะที่คุณเดทคุณไม่ควรพูด หนึ่ง เรื่องอะไรคะ การเงิน การเงินที่ขัดสน การเงินที่ขาดแคลน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันจะบั่นทอนจิตใจ บั่นทอนความสัมพันธ์ของคุณลงไป จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะหาเงินไม่เท่ากัน แต่ที่สำคัญคุณต้องหาเงินและเลี้ยงตัวเองได้ เข้าใจไหมคะ ไม่ใช่มีปัญหาด้านการเงินเพื่อมายืมอีกคนหนึ่ง คุณจะต้องใช้แรง ใช้กาย ใช้สมองของคุณในการหาเงินมา ก่อนที่จะไปยืมคนอื่น ทำให้เต็มที่ก่อน ถ้าคุณทำไม่เต็มที่ วันนั้นแหละความสัมพันธ์มันเริ่มจืดจาง จืดลง จืดลง และห่างเหินกันไป แล้วมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ไปไม่รอด ความสัมพันธ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่สองที่คุณชอบพูดถึงอยู่บ่อยๆ คืออะไรคะ เรื่องของแฟนเก่า บุคคลที่สาม บุคคลที่สามซึ่งผ่านมาแล้วนมนานนะคะ ถ้าเขายังไม่ตัดขาดจากบุคคลที่สาม คุณไม่ควรวิ่งเข้าไปในความสัมพันธ์ แต่เมื่อใดที่เขาขาดกันแล้ว เรื่องความสัมพันธ์คุณไม่ควรพูดถึงบุคคลที่สามคือใครคะ แฟนเก่า ไม่ว่าเขาจะมีแฟนเก่ามากี่คน คุณไม่ควรพูดถึง อ่า จะพูดถึงทำไม อดีตไม่สามารถแก้ไขได้ ทุกคนมีอดีตหมด จริงไหมคะอ่ะถ้าคุณพูดถึงแฟนเก่าอยู่เรื่อยๆ มันเกิดอะไรขึ้นคะ มันเป็นการตอกย้ำให้เขาฝังเข้าไปในตรงนี้ ตอกย้ำว่าเนี่ยนะ ฉันควรจะกลับไปรักแฟนเก่า หรือว่าจะรักเธอดี คุณไม่ควรไปเทรนสมองของเขา ให้คิดถึงแต่แฟนเก่านะ ให้มันลืมไปอดีตที่ผ่านมาแล้ว ไม่มีใครแก้ไขได้ จงทำปัจจุบันให้ดี แล้วอนาคตมันจะตามมา ไม่ควรพูดถึงบุคคลที่สาม นั่นคือแฟนเก่า อย่างที่สามที่คุณไม่ควรแตะต้องและไม่ควรพูดถึงอยู่บ่อยๆ คืออะไรคะ โทรศัพท์มือถือ ไอ ดี ไลน์ Facebook อะไรก็ตามที่มันเป็นของส่วนตัวมากๆ ไม่ต้องไปอยากรู้ รู้แล้วเครียด รู้แล้วได้อะไร ไม่ต้องไปจับผิดอยู่ตลอดเวลา ถ้าคนเขามีใจเขาไปไหนจากเราไม่ได้หรอกค่ะ เขาจะต้องอยู่กับเรา เมื่อใจเขาอยู่กับเรา ตัวเขาก็ต้องอยู่กับเราด้วย ถ้าคนมันจะไปเอาอะไรมาล้างก็ไม่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นลูก ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาที่เธอหามา หรือว่าทั้งชีวิตของเธอก็รั้งหัวใจของคนที่ไม่รักเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปอยากรู้ Facebook เข้าไปกดไลค์ใคร เขาไปตามใคร เขาไป ส่งหัวใจให้ใครไม่ต้องมันเป็นความสุขส่วนตัวของเขา นอกจากมันจะเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ คุณถึงเข้าไปยุ่งเกี่ยวขนาดนั้น เพราะว่ามนุษย์ทุกคนต้องการพื้นที่ส่วนตัว เขาเล่นโซเชียลเขาก็อยากเห็นโลกกว้าง เขาก็อยากเห็นสาวสวยหนุ่มหล่อ อย่าไปจ้ำจี้จ้ำไชขนาดนั้น สามี ภรรยา ไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมได้ เพราะฉะนั้นปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติ แล้วความสัมพันธ์ของคุณจะราบรื่น เพราะว่าอะไรคะ พวกที่นิ่งอ่ะมักสยบความเคลื่อนไหวได้เสมอ และที่สุดเขาก็เป็นผู้ชนะ